โกนมั้ย ว่าไอ้
แม่มันนั่นได้ก็อยู่ไปเออไม่ได้ถ้านั่นกับแม่เมาที่บ้านนู้นก่อนก็ได้
ครับ นี่ ลำอุ้งนี้สิบปีนะครับอยู่ในครก พอดีผมมาอยู่ที่รัตภูมิ กำแพงเพชร เรามาเปิดดูกันว่าสิบปี
ไม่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 มันไอ้เรื่องกลางมือมันจะเออแบบไปไม่ได้ก่อน
จะมี น้ำผึ้งขนาดไหน เดี๋ยวมาชมกันครับ
เดี๋ยวนี้
พวกคนมาถึง
โอ้โห เลยว่า
นี่กับโลกไว้ครูใช่ไหม
มัน มันนั่นไง มันเดี๋ยวโกรนไม่ใหญ่ใจตัวเดียว ก้าวเดี๋ยวก้าวด้วยตาเลย ไม่ใหญ่เลย ลอย โกรจริง ก้าวพ้มเลย
อ๋อพี่ตุ้งค่ะ
อ่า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 รู้ว่าแต่รถนะ ต่อเดี๋ยวนี้ไปวัวนี่เอาไปเลย
ติดวัวตัวเดียว
โอ้ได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 ้ ไปได้ไปได้
อ๋อ
ก้าววัวตัวเดียว วัว ไม่ใหญ่เลยติดวัวนี่
เราอย่ามาใจทุ่นได้นี่โครวัวแต่นะ
ดูกับดู โอ้ยครบ
เป็นโกรไม่ใหญ่เลย
เลี้ยงได้ไหม น้องควายอย่ามานี่นะ วัวน้องหวานตั้งตัว
อืม
ดูนะครับ
กันได้จ้ะ
เล่น้ำพึ่งได้นี่
เจ๊จะไปวัวแต่เดี๋ยวนี้แหละ
นี่น้ำผึ้งไม่มี
ฮะ
น้ำผึ้งไม่มี
ไม่มากเลย
มีดมาเดียวอยู่ไหน
เออไอ้โกร
ค่ะป้าตังหวนกันนะป้า ป้าตังไว้หลังบ้านอ่ะเดี๋ยวมันไล่ไปใส่บ้าน โอเคขอบคุณค่ะ จ้า
เพิ่งอยู่ตาใต้ปี
ไม่เล่นี่เหรอ ไม่เล่นี่เหรอ จับกุ้ง
อย่าปู เจ๊อยู่หลังรถอันตั้งอยู่ หลังรถอัน
โลกอะ
ฮะ
โลกอะ
โลกไง
โอ้เขาเต็มร้าวเลยเบอร์
อืม สิบเดือนเลย
กี่ปีอะนะ
สิบเชสิบสิบเชผีอะ
อ๋อ ต้องพี่ตุ้งคนเดียวยี่สิบเอ็ดเหรอ จ้าจ้า
ก็จี้ต้องคนเลย
ฮะ
โต๊ะใหม่ก็จี้
ตรงตรง
มีคนยาคนไหม พวกมือไหนต้องกินเหล้าทุกที่ครับเรา
เอ๊ถึงอีตายอยู่กันดิ นั่นแล้วก็เลยนั้นคนปีเก็บผ้าอยู่
ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขา ต้องตายเย็ดอยู่ เจ๊รถตั้งอยู่บนกระบะรถนั้นอิง ในกระบ้านเลยแต่อิง
น้ำพึ่งอยู่ใน
น้องอย่ามาอันน้องขึ้นทางล่างไป
ขึ้นไม่ได้ประตูปิด
อ่าแคบขึ้นไปไปมาด่ะ ตอนนี้ก็ไปเล่นบ้านยาก่อนก็ได้ไปนะ ตอนก็แคบขึ้นไปไปทางนี้
กาวผมนะตัวเดียว
ไม่โชคเหลวโชคเหลว นี่มันเสียว่ามันพันอยู่บนอ้วน
โก้อ้วยตัวเดียว
แม่ขึ้นไปทาง
กลุ่มหัว
เออเอาคุมวัว
ตุ้งก็ได้กลุ่มตุ้ง
ขึ้นไปทำอะไรนี่ ปีก้าไม่ปือแหละปีก้าว่าเตียน คุมวัวก็ได้โอ้มันแต่เดี๋ยว เอาพวกกันนอกก็ได้เหรอ
ให้
มันไม่ต่อหัวด้วย จะเอาอะไรนะเขาจะเอาอะไรมาทำอะไร ไม่รู้ เขาจะเอาน้ำผึ้งมัน
นี่แม่เดี๋ยวก็บอกโลกนะ
ครับมันลงอยู่นี่
พี่ก้าแล้ว
อันนี้มันฟังเลยตก
ยิ้วยิ้วยิ้วยอดไปเลย
ไม่ซึ่งโครงอันนั้นก็ไหวทำยาทำอะไรมา
ใช่
ลงกดมวกในรถกล้องแม่มัน มันพึ่งมากไหม
ไม่ น้ำผึ้งไม่มี
ปุ้ย พึ่งมัน
มันก็เรื่องอยู่นะ
อืม เคยมันตรงไงนะ
อืม
ไม่ลั่ง เด็กลั่ง
มันป่าตกเลย
เด็กลั่ง
เล่นเล่นเล่นไปเยอะแล้วก่อนก็ว่าแต่ว่าโพรงอันดีว่านะวะ นี่พี่ว่าโพรงมันน่าว่าทำไมนั่นได้นะยามันนะ
ลักบนยังไม้หมดเลยอะ แต่ลักนู้นน่ะพึ่ง อืม ตาย เนี่ยผมไม่ไก่ตั้มกับไอ้รัดนี้ นั่นดียวนเนาะยังจุดมันก็
อืม
ผมยังจุดมันเลยไอ้นู้น
ปีนี้เขาทำก็ได้เวทได้กันนะ
ก้าวตาเลย ไอ้ลูกก้าวกลั้นเหลียวเมมันลังนู้
นานเลยนู้
ไม่ว่าดูนู้ติดได้ติดเดียวนู้ก้าวเลยเหรอนู้
อ๋อ อ๋อ ปล้ำกันอยู่นานเลยเหรอโอ้วันนี้นี่เอง ตายอยู่แล้ว
ฮัลโหลตาตะวายันก็เอาไอ้เนี่ยก็มันเนี่ยได้ในนี้ถึงกัน เอาไอ้ตีว่ามันอยู่เอาออกไปเลยถึงบรรยากาศมันในลังเนี่ย
อ๋อ
ไอ้เนี่ยก็เหมือนแต่ว่ายันเหยียกลังต่อไปยันก็คือเอาครกนี้ออกไปก่อน
ก็อ๋อนี่ออกไปนอกซะก่อน
ถึงอามันก้าวในครกอันอามันก้าวในนัว
อืม พอมันปื้อๆติดติดกรอกมันก็ตามมาอยู่แล้วใช่ไหม
มันตามไปอยู่แล้ว คือได้ไม่ได้คือไอ้เมย์มันอยู่สักครึ่งนึง
อืม
มันได้เหยียกลัง
นั่นแหละคือตั้งไว้โจ้ตรงนั้นแหละ
โจกับโปรไอ้ท่านเนียนพึ่งกับเหมือนไม่ก้าว
ต้องพาไปเอิญต้องเอาลังกอพาไปเอิญ
อ๋อแต่พึ่งกันเหรอ
อ่า
ถ้าว่าพึ่งกันมันต้องมันก้าวเอง
อ๋อ
มันต้อง แต่ว่าอันนั้นมันต้องใหญ่ปะหนูมันไล่เรื่องเลยอะมันต้องเอานางไปย่าอะไรมันไม่รู้
มาเลยถึงงั้นมันก็มีดิ่งอ่ะมันสวยวะมันอะไรกวางเลยวะ
ลูกมันเนอะโตแต่เวียนอยู่เนาะ อันลัง ลังอยู่ตรงนั้นนู้นเลยโตเดี๋ยวยกนู้น
น้ำหวานครับน้ำหวาน
ที่โอกาสไปหน่อย ฮะ
ไม่ไม่ไม่ไป
น้ำหวาน
อยู่อยู่ปะไหนเลยโย
น้ำเลยน้ำหวาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คือน้ำหวานนะครับน้ำหวานอายุวันสิบปีครับมัน น้ำหวานเกสรใกล้เก๋อยู่ครบเลย
ถ้าเราไม่จับนี่มันถ้าเราไม่เอาออกนี่มันจะ พึ่งมา
มันก็ตั้มไปยันไปปะนั่นเนี่ย
อ๋อ
ตั้มไปก็มันเป็นลูกไปมันน้ำพึ่งมันก็เม็ดซึ่งมันรางไม่ได้ปะนั่นเนี่ย
มันมัน อืม
มันก็วนเวียนนั่นแต่ถ้าเราไม่จับก็เราไม่ได้เลย
อืมอืม
เพราะว่าเราจับถึงก็ปวดรักฝักเราก็จับได้แล้ว
อ๋อ
กับดีว่าเราไหวเป็นปีเราไม่ได้จับเลย
อืม
ยังจอดไม่ผีจอดเล่น
เอาจอนเอาวะ
อันอยู่ลังกาปะนั่นไม่ติดเลยเดี๋ยวหนังวะ โอ้ยากยากเลย
ไม่พี่ไม่ให้ยกไปหรอนพี่ไหวไปนั่นเลย
ไม่อะไรวะถ้าไหวเดี๋ยวมันเอายากเลย
เมื่อมันก่อนนั้นไล่ป้าบ้ามันอยู่ในป้าบ้าน
มันจบอยู่เดี๋ยวมืดมืด ไม่บ่ดอก
ฮะ
เจ็บตาครับ ยังจังเลย ฮะ น้ำพึ่ง
นี่สิ อ๋อ อ๋อตอกแล้ว
พึ่งแกดีกันนะ แป้งแต่ว่าว่างมันนี่ได้ครับ ตัวไอ้เหี้ยแต่ว่า
เอาเนาะ นี่เราจับพึ่งผีไม่อยู่เด้อ
พึ่งอะพึ่งก็ไม่อยู่เลยพึ่ง เรียบร้อยเลยแต่พึ่ง
ก็เอาทีเดียวก็คือห้า
ไอตัวเตอร์บ้านโกลเด้น
ฮะ
ตัวเตอร์บ้าน
ลาบราดอร์
ลาบราดอร์อยู่มันโกลเด้นเลย
อืมเมื่อเลือหรอนตัวบาเล็กนู้นเด็กสามเดือนนู้น
ถ้าหมางไม้หรอมัน
มันหมอฮะ
เฮ้ยหน่อยเลยเลย
ปีไปเชียงไหมเหล็กต้องปีที่เดียวนะ
ตะวันไว้ อันนึง
ถึงมันบาเมีย
น้อง
ถึงเราแกโจสัตว์มันโผล่มันออกไปข้างนอกอะ
สอง สาม
โผล่สตีมันไม่ได้เท้ามันหรอก
อันไหน
น่าว่าสัตว์
สัตว์แต่ไกลสัตว์สัตว์กับยิ่งบางนู่นเลยขนาดไหน
คิดว่าสัตว์ผมไม่เห็นข้าไม่ฮักหรอกถึงข้าปีแล้วมันคือข้ามันฮักเกี่ยวอะ
นักเรียว
ฮักเลียวถึงข้าเปลี่ยน มันโตเทถาม่วงอะไร มันมัน มันโดแกน กับพี่
ต่อดูง่ายนะ
อะไรพี่นวดนวดถึงพี่ว่าพี่ก็อนุญาตแกเดียวนะแกว่าได้ ถึงก็เลยติด แต่ว่ามันปิดรูแบบไม่อันดึงแกใจดึงพี่ไม่อันดึง
มันติดกันเร็วเลยเดี๋ยว กับกับมันไล่วันเนาะดูมัน
ไม่เด็กลูกไม่ติดที่
อ๋อไม่ติดติด
งอกเลยวิ่งวิ่งงอกไปตรงนู้นน่ะ
อะไรแกจ่ายพี่ดึงนะถึงพี่ไม่อันดึงแกว่าจำไว้ว่าหลังแต่ว่านั้นคือให้ดึง
มาเลยทุกคนมา
ผมลบ อันนี้ก็ ยกแต่เรายกคนเดียวดอกเดียว
ฉลาดนะ
โอ้ยกไปหน่อย
บอกขึ้น
โอ้ ยกไปโอ้ยกไปเว้ยเด้อ
ไปตู้หล่อนแล้ว
อันนี้มันจะก้าวขนาดไหนลักนัวเนี่ย
อ๋อ
อันนี้วิธีคือโตมันให้ลุงลัง
อ๋อ
อันนี้เห็นไหมเราไปเลี้ยถึงมันก้าวถึงในครกนูมันก็อยู่เลยในตัวเดียวมัน
ได้ อ่าได้เพราะว่ามันยังมันยังแอนโตมันอยู่อืม
คืออันนี้คือตาเราแยกลังมันนะ
ซึ่งพอว่าครบหกเดือน ครบหกเดือนไปตั้งเปิดจับน้ำผึ้งได้เลยเลยน้ำผึ้งล้วนๆ
จับน้ำผึ้งถึงก็อ้าลังมันเนี่ยได้ตามมันเนี่ย
อืม
คือเราจับเอาน้ำผึ้งถึงก็แยก
เดี๋ยวนี้
เบอร์ล่างมันเบอร์ตั้มหายลงนะเล่เลย
ไอ้กูเตียนทำไมหลงลุงเก่งงั้น ลังพึ่งเลย ร้อนวิชาไว้มันไม่เลว ให้มันตำลัง มันลบไปนูชูปั้นหนู
มาแล้ว
ลบอ่ะ ผมว่าไปกันนึงเบื่อไล่วันเลยเอาไป อาทิตย์นะ วัน
อะไรทองทองเลยวะทองก็อะไรวะ
ปั้นเนี่ย
ไอ้เล่ทองทองเลยวะเจอเลยแก
หืม
ไอ้เลยวะ
กุบ กุบตอง อะไรกุบตอง
ปั่นก้นเฮินนี่
อ๋อมันคนเงิน
กับ
ได้ปั้น
ไม่นานอยู่ไม่ว่า
นู้ ล้างมือเหรอ
กับ ว่าน
ห้องห้องล้างนู่นเลยแกนะ
ไหวก่อน
ว่าล้างข้างบนก่อนมาตั้มเดือบ่ไม่ล้างในต่อ
เออแต่เดี๋ยวน้ำหวานไม้นี่เบิ่มไม่ต้องโตมันก็ได้เอาน้ำหวาน
ไม่ไหวมันเป็นอะไร
ไม่
นะ
ก่อน
ทุกตัว
ทุกตัว
ไหวไหวมันเป็นอะไรก่อน
ไม่แต่ว่าเดี๋ยวน้ำหวานเออว่าเป็นนั่นก็ได้ถึงตำล่างกับข่อยโบก
ถึงปล่อยปล่อยตามล่างปล่อยตามล่างกันนะ
ข่อยโบกถึงข่อยมาเหยียกไงว่าเหยียกเป็นมาเหยียกเป็นเออ
อยากได้เลยแต่ว่าปานนั้น
เออเหยียกเองก็ได้เนี่ยถ้าหมดปันเนี่ย
อ๋อตึงปัดไม่นึกว่าปัดเดี๋ยวล่างข้างบนกัน
ไม่ไม่ผมมีอันน่ะเพิ่งง่ายดอกเรา
วันนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับที่รัตภูมิ
อ๋อ
กลอกนี้สิบสิบปี
เอาลงยูทูบก็เลย
โอเค
สิบปีนะครับนี่เจ้ากล้องเจ้ากล้องอยู่ที่นี่เลย เดี๋ยวตาเจ้ากล้องนี่
อืม
อื
อืม
มเจ้ากล้องนี่ก็เจ้ากล้องบ้านนะครับใจดีมากเลย
ครับผมเต็มบัวเลยอ่ะ
<laughs>